โอเคนะครับผมเดี๋ยวใน part นี้เนาะจากตรงที่เราทำตรงนี้นะฮะเดี๋ยวไอ้เรื่องบ้านเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวจาก part ที่แล้วที่เราทำไอ้นี่ไปเนาะฟาร์มฟักทองนี่ก็แบบอู้ เดี๋ยวเราจะมาทำ เมลอนต่อเนาะทำเหมือนกันเลยแล้วก็นี่ ทำเมลอนตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะขยายฟาร์ม แล้วเราค่อยรวมผลผลิตไปไว้ตรงข้างหน้าตรงนั้นทีเดียวนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังใหม่ฮะนี่ลงไปเลยเอ้ยเดี๋ยวลงไม่ใช่อย่างนี้ นี่อัปเดตนะฮะตอนแรกที่ทำจาก2ตอนนี้เป็น6แล้วเนาะ ก็แยกบล็อกสำคัญไม่บล็อกสำคัญ แยกบล็อกที่มันแบบใช้จำนวนค่อนข้างที่เยอะมากๆอ่ะ แป๊บนึงนะผมเอา จอบไว้ไหนนะเดี๋ยวผมว่าเนาะถ้าเกิดผมแจก map ไปใครอยากจะมาทำบ้านต่อเติมอะไรตรงนี้ก็มาจัดการได้เลยนะฮะเพราะผมเคลียร์พื้นที่ทำไว้ให้แล้ว ก็คืออาจจะทำการให้ไอ้ observer มามองอย่างเดียวเลยแล้วก็ให้มันมาสั่งการตรง piston ทำไมเราไม่เอามาไว้วะโดยที่เราอาจจะวาง hopper ไว้อย่างนี้ ใช่ hopper <laughs> วาง piston ไว้อย่างนี้วาง hopper เลยเรา ถ้าเกิดใครอยากเอาไปสร้างตามอ่ะสามารถทำให้มันเตี้ยกว่านี้ได้นะอันนี้คือผมแบบอยากให้มันแบบ flow สักนิดนึงตามความรู้สึกส่วนตัวของผมเดี๋ยวตอนนี้ไอ ดินไม่ใช่ดินหินเราหมดใช่ไหม cobblestone เราหมดเดี๋ยวเราจำได้เรามีที่นี่อยู่ แล้วผมก็จะต้องเหลือช่องว่างไว้ให้ด้วยเนาะเพื่อให้มีที่วางสลับ repeater นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราต้องวางอันนี้ให้มันหมดเฉยๆเดี๋ยวนึงนะผมลืมไปอย่างนึงว่ะผมทำข้ามขั้นตอนไป ผมจะต้องวาง hopper เพื่อให้มันดูด เมลอนมาได้ ผมข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปขออภัยด้วยนะฮะ นี่แค่นี้นะฮะ สำเร็จแล้วสลับ1จุด ซึ่งตามที่ผมบอกนะผมจะทำยาวมาก ดีไซน์อันแรกกับอัน2คนละเรื่องเลย โอเคเดี๋ยวผมคิดว่า ตอนนี้ Nether Quartz เราจะหมดแล้วเราก็ Redstone เราก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเอาเหล็กไปขาย เนาะ เหล็กไปขายแล้วก็เราจะเข้านรกกันเพื่อที่จะไปตามหา Nether Quartz นะฮะ อ๋อลืม เล่น Bedrock จนลืม Bedrock มันต้องกด shift ไงแต่ว่า Java มันคลิกขวาได้ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมกำลังหาทางไปอยู่เฮ้ยเดี๋ยว Hoglin เดี๋ยว ยุ่งเลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ผมต้องการจำนวนที่เยอะมากๆอ่ะประเด็นเลย ปกติแล้วมันน่าจะมีไหมอ่ะ เอ๊ะ หรือยังไง สภาพดูมัน ถ้าเกิดผมวิ่งไปตามทางเก่ามันจะได้ไหมใช่ทางนี้ปะ ที่เราวางต่อรอบนั้น น่ารำคาญจริงนะไอ้พวกหมูตัวน้อยเนี่ยน่ารำคาญจริงนะบางที มาข้าจะกลายเป็น Hoglin Slayer มาวิ่งหนีไปไหน โอเคนะครับผมทั้งนั้นตรงนี้ มันใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเนาะ ตรงนี้ Nether Quartz เยอะมากน่าจะขุดไม่นานหรอกแค่เดินตามทางที่ผมเคยวางไว้เนี่ย เจอเพียบเลย เพราะผมจำได้ว่าไอ้สมัยก่อนอ่ะผมมาหาทองต้องการใช้ทองเยอะมากตอนนั้น แต่ว่าเราไม่สนใจ Nether Quartz เลยน่าจะพอแล้วแหละมั้งนี่ประมาณนี้ อ่ะเราถ้างั้นกลับบ้านกัน เดี๋ยวตรงเมลอนตรงนี้เราจะไปเอา bone meal มายัดเพื่อให้มันโตนะฮะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆว่ามันทำงานยังไงเนาะ ถ้าเกิดใครใส่ shader น่าจะสวยมากเลยเนี่ยตรงนี้ เอา cobblestone มากั้นไว้สักนิดนึงแบบนี้ ปึ๊บนี่ไงเห็นไหม แล้วก็นี่มาแล้ว ถามว่าฟาร์ม auto มันก็ตามที่เห็นคือมันใช้ทรัพยากรเยอะมากแต่มันก็ auto แหละ นี่เป็นวิธีการลดต้นทุนที่ดีที่สุดแล้ว เนาะเดี๋ยวเราจะ ทำแบบนี้กันยาวๆนะฮะยาวๆเลย ถ้างั้นตรงนี้ผมว่ามันไม่มีอะไรมากแล้ว ถ้าเกิดเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็อาจจะแบบทำตรงที่ครอบตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนนั้นก็ได้นะฮะ โอเค ทำแลบดีกว่าเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผม กำลังจะ craft ไอ้นี่ stone brick เนาะเดี๋ยวผมจะมาสร้างตรงนี้กันต่อเพราะว่า หลังจากทำแลบไปตะกี้ตรงนี้ผมทำเสร็จแล้ว เนาะที่เหลือก็แค่เก็บงานนี้หน่อยๆนะฮะ โอเคโดยสิ่งที่ผมจะทำก็จะเป็นการ showcase ตรงนี้สักนิดนึง แล้วก็วางตรงนี้ปิดไว้เลยเนาะเพราะมันไม่ได้ใช้แล้วนี่วางปิดเลย ว่ะเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ไล่ hopper ของฟักทองมาเลยนี่หว่า แล้วก็ตรงนี้ปิดไปเลยเนาะ ปิดแบบนี้ ยูฮูสวัสดีฮะ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคนี่คืออาณาเขตเนาะ ทำเรียบร้อยแล้วไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ให้มันบินไม่ได้ว่าจะบินโชว์ให้ดูอยู่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปตรงนี้ เราต่อขึ้นไปเลยได้ไหมขอบเขตอาณาเขตก็จะประมาณนี้ ได้อยู่แหละ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการที่จะทำคือผมต้องการทำอันนี้นะฮะ ทำให้มันยิงแล้วก็ลำเลียงไอเทมขึ้นไปอะตอนนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างแหละ เฮ้ยเขียวเดี๋ยว ไปไหนก็ไปเขียว แย่ว่ะ เราจะต้องยิงเข้าระบบตัวเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำอย่างนี้ เราจะเน้นใช้พื้นที่ให้น้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็แปะไว้อย่างนี้ เพราะ ผมก็ทำถูกแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหม เราจะเอาสูงประมาณนี้ให้มันเท่ากันกับตรงนี้นะฮะ รีบยิง ของมาแล้วรีบยิงเลย เราจะวางประมาณนี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น hopper ต่อขึ้นมา แล้วก็เป็นกล่องวางเรียงไว้ ก็จะประมาณไหนดี เดี๋ยว ปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ละกันเนาะ ได้อยู่ โอเค ว่าแต่ถ้าเกิดเราจะวางอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องวางแบบปั๊บปั๊บ โอเค แค่นี้ก็พอ เพราะตรงนี้เว้นเป็นทางเดินบ้าง เว้นเป็นทางเดินให้สลับของฟักทองบ้างอย่างนี้เดี๋ยวนะ เราต้องวางอันนี้ก่อน เราต้องวาง hopper ก่อน ไอช่องนี้เดี๋ยวถ้าเราไม่วางไว้น้ำมันจะไหลออก ถ้ามันเหลือช่องเดียวแล้ว เราก็ต้องครอบไว้ก่อน ปิดไว้แบบนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าผมใส่นี้เข้าไปปุ๊บใช่ไหม มันก็ต้องทำงานนะฮะ เข้ามาแล้ว นี่ไง โอเค เข้ามาแล้ว เดี๋ยวส่วนที่เหลือตัวนี้เราก็ต้องไปเติม เอา เราก็ต้องไปหา ไม้มาเติมทำกล่องเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำเท่าที่ผมทำได้ละกัน เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นมานาน ค่อนข้างนานแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องปิดคลิปนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ได้เวลาเพิ่มความแหลกให้กับเกมแล้วนี่ เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งฟักทองมันก็ทำเหมือนกันเนาะไม่มีอะไรหรอก เพราะฉะนั้นผมก็จะไปทำเบื้องหลังเอานะฮะ คือขี้เกียจไม่ใช่อะไร นี่ผมอุตส่าห์ยอมรับตรงๆแล้วนะเนี่ย โอ้ เห็นใจผมหน่อยนะ ผมขอ <laughs> เดี๋ยวนะมันมืดมากเลย ผมไม่ไหวว่ะ ติดปักไป มืดเกิน มองไม่เห็น โอเค เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะฮะ เดี๋ยวส่วนตรงหลังคาตรงนี้ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเลยก็คือ หากระจกมาปิดโล่งๆไว้ นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะไปทำ background แอะไร <laughs> เดี๋ยวผมจะไปทำ background ทีหลังเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังในคลิปถัดๆไปนะครับผม โอเค ยังไงก็ไว้เจอในคลิปหน้านะฮะ ไม่ได้มาเล่น <laughs> นี่